พี่น้องกินหมี่นำกันนะพี่น้องเด้อ หนาวพี่น้องหนาวหนาว พ่อนางคัตมาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงเมิดทุกคนเด้อทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ กินข้าวเช้านำแม่หมอนเด้อ หมอนกินป่นปลาเมื่อคืนนี่แหละ ลวกผัก แจ่ว บ่สบายพี่น้องเบิดคืนเมื่อคืนนี่ เป็นบ่สบายปวดหัว แล้วก็จักเป็นหยัง บ่ได้กินหยังก็เจ็บท้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี่นะ เฮ็ดคลิปไปเมื่อวานนี่นะ เฮ็ดใส่ไม้อัน เอาโทรศัพท์ใส่ไม้โซฟี่ แล้วมันบ่ได้ยินเสียงเนาะ ก็เลยบล็อกถิ่มออกไป เลยบล็อกออก มาเฮ็ดคลิปใหม่บาดนี้ มาเฮ็ดคลิปใหม่ก็คิงไปโหลดได้คักแน่เด้ว่าซั่นเพิ่นว่า จนว่าวิดีโอนี่พร้อมดูแล้วว่าซั่นเด้ จักไปหาได้จั่งใดบาดนี้ วิดีโอบ่ขึ้น เลยบ่ได้คลิปเลยเมื่อวาน ตอนแลงวานนี่ค่ะ เฮ็ดสองคลิปเสียไปซื่อๆ เลยบ่ได้คลิปพี่น้อง จักมันเป็นหยังก็บ่ฮู้เนาะ กดเบิ่งคลิปบ่เห็น เอาคิงคือเห็นคลิปขึ้นลูกโหลดแล้วล่ะบ่วะ แล้วล่ะแม่ เฮาโหลดแล้วแล้ว เพิ่นไปโหลดกับลุงเพิ่น ทางแบงบ่โรงเรียนเพิ่นพุ้น ไปโหลด แดดตอบหน้าแม่หมอนพี่น้อง บ่เห็นคลิป บ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดเนาะ เลยบ่ได้คลิป แม่หมอนก็เลยบ่สบาย เอ้า ยาแล้วบ่ได้ก็บ่ได้ แล้วหนาวก็หนาวเนาะพี่น้อง หนาวแน่ นี่ก็หนาวอยู่นี่ ยามเช้าก็หนาวอยู่ อาบน้ำมาแล้วก็หนาว อาบน้ำแล้ว ลวกหมี่ให้เพิ่น ลวกหมี่ใส่ผักกาดขาว บ่มีไข่ บัดนี้ไข่เบิด บ่ได้ใส่ไข่ ไปตลาดตะลี่อีหยัง มาปั่นให้แม่แหน่จักหน่อย เอาน้อยหนึ่ง บ่เอาหลาย หลายโพดอันนี้ หลายโพด หลายโพด มา มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลูกๆหลานๆเมิดทุกคนเด้อ FC ที่ฮักแพงเนาะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า เข้ามาแรงเชียร์แรงใจให้แม่หมอนทุกสิ่งทุกอย่าง เด้อ เล็ก แม็กกี้ ซาลี่ ข้าวนำเอื้อยเด้อ คิม ขี้เป้า มาเด้อ ข้าวนำกัน หมดลูกหมดหลานหมดทุกคนนั่นแหละเนาะ สดมีห่อนๆน้ำขิงกินมีน้ำมื้อเช้ากินได้นี่เลยพี่น้อง อุ่นท้องนะ กินแนวอุ่นๆยามมื้อเช้า ป่นปลากระเตา หรือปลากระเตา5,000 กีบพี่น้องเอ้ย 5,000 กีบมันป่นบักหลายน่ะ กินสองมื้อก็บ่เบิด แม่เอ้ยแม่คนเขาบัวหมดยังหมดยังต้นหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปปลูกค้างนั่นหมดแล้วพักต้องปลูกค้างนี่นะ อันอื่นมาปลูกข้างหน้าบ้าน ยังบ่ได้กกหมากมี่ ได้หมากมี่มาปลูก หมากมี่หนังบัวใหญ่ เดี๋ยวคนใจจะขึ้นเห็นไปโรงเรียนเลย
บ่ฮู้นำลาว
ออกแล้วบ่ จะเห็นไปเมื่อใดอะ
บ่เห็นดอก เลาไปสวยทุกมื้อ เราสิไปรู้นำเลา บางทีก็เห็นแต่
เป็นแนวเขา
เลาไปกินตำเบิดเท่านั้นไปโรงเรียน
หรือว่าบ่ถึ
บางทีไปบางทีก็บ่ได้ไป
สมองเขาเฮียนบ่อย่างนั้นนั่นก็มี ของใหญ่ ของใหญ่ยันว่าบ่ถึกสมองเขาเฮียน แป้งคิ้วบ่เนี่ย
อือ มันสิโตเป็นคราบออก คิ้วมันดกอยู่แล้ว
เขาคือสั่น งามอยู่ <laughs> เนื้อหนาจะหาจีนแต่งตัวเป็นหญิงให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> มันสิงามส่ำใดแต่งเป็นหญิง <laughs> จะให้พี่น้องเบิ่ง ซื้อวิกมาใส่เนาะ
อืม
<laughs> ซื้อวิกมาใส่แต่งตัวเป็นหญิงแต่งหน้าแต่งตาคักแน่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวใส่ร้านแต่ง ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเบิ่งตอนเป็นหญิงจะเป็นแบบใด นุ่งสิ้นนะ เป็นไม้เวียงแพ หรือสินุ่งหยัง
แบบฉันเงียนเอา
นุ่งไปนักเรียนบ่
อืม
นุ่งไปนักเรียนเนี่ยดัน นุ่งสิ้นนักเรียนนี้
เขาก็ตื่นเขาแล้วไปเจอเขา
นุ่งสิ้นนักเรียนเสื้อนักเรียนแต่งตัวเป็นนักเรียนผู้หญิง
เรา เราใส่ไปมือหนึ่งแล้วเขาจะเจอแบบว่า เราใส่ไปมือหนึ่งกลาง
ใส่สิ้นนักเรียนไป นุ่งเครื่องนักเรียนน่ะได้แม่ความอยู่ดอก ใส่ชุดนักเรียนเสื้อนักเรียนสิ้นนักเรียนไป ใส่วิกแต่งหน้า เดี๋ยวผู้หญิงแล้วเนาะ เขาไปโรงเรียน อาจารย์บ่ว่าติวะ
อืม
หึ
เป็นนางกับเป็นอาจารย์ว่า
เออ
อาจารย์บอกให้
เออบ่ได้ให้นะ
อืม
เป็นหยังก็เป็นเขาเป็นคนดี เออ เดี๋ยว ได้เงินเดี๋ยวไปซื้อเอาสิน เลือกเอาสิน <laughs> ก็จะ
ถึงก็เสือซ่อน ถึงก็เสือซ่อน
ก็เสือยอดเนาะ <laughs> ลงแล้วก็ถ่ายลงเฟซ <laughs> ก็จะเบิ่งมันสิงามขนาดใด แต่งเรียบร้อย เขียนคิ้วจังหน่อย ทาปาก ทำไมทำไมเขาน้อยอย่าง คำหนึ่งประมาณคำหนึ่งต้องคำหนึ่ง พอแล้วทำ เป็นคิ้วทาปากแต่งธรรมชาติ ขนาด เป็นธรรมดาเหรอนะธรรมชาตินะจะว่าเป็นผู้หญิงเนาะ
บ่แต่งเลิศบ่แต่งเลิศขนาดนั้นธรรมดาเอา มีแต่ว่าแต่งคิ้วกับทาปากกับ
<laughs> เมื่อไปโรงเรียนก็จะว่าอย่างนั้นป้าจ้ะ นางคิงได้เหมือนมันเท้าคิงได้แบบ เดี๋ยวเขาสิถ่ายรูปยังเนาะ <laughs> เขียนไว้แต่มักบ่ได้เฮ็ดโลด ตามสไตล์ แม่บ่ได้ห้าม จะมักบ่ได้จะเฮ็ดโลด เป็นหยังก็อย่า ไผสิว่าหยังก็อย่า เฮาเป็นโตของเฮาเอง มักบ่ได้ก็เฮ็ด ขอให้เป็นคนดีแล้วพอ เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากช่องปอนบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ บาย
คลิปนี้คิงจะลาไปก่อนพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย และอย่าลืมฝากช่องปอนบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
นะ